สวัสดีครับทุกคนผมอาชิริวิทย์อัมเคนนะครับข้าวผัดนะครับ วันนี้ก็อยากจะพาเพื่อนๆมารีวิวที่แปลงหนึ่งนะครับ ที่ผมดูแลให้คุณอาอยู่นะครับ คุณอานะครับ ก็เป็นที่แปลงที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับ ทุกคนอ่า ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อหน้าผมนะฝนถือว่าเลิกดีมากนะครับ คุณอาก็มาตัดหญ้าให้เราด้วยเอ้ยไม่คุณอาตัดนะคุณอาก็ได้จ้างให้อ่าลูกน้องมาตัดให้แล้วนะครับ เนี่ย ฝนตกนะครับ ก็มาตัดบ่อยหน่อยนึงแกอ่าอาท่านเพิ่งตัดไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าแปลงที่ติดกับอ่าแม่น้ำป่าสักนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถนนเป็นสะพานข้ามสะพานตัดใหม่ที่ข้ามไปเขาเรียกว่าตลาดสะพานดำโอ้ฝนเริ่มมาแล้วครับ ผมได้เทสว่าอ่าซัมซุงที่ซื้อมาใหม่ <laughs> กันฝนได้จริงป่ะอันนี้ก็ขนาดเนื้อที่นะครับอ่าสองไร่นะครับ ผมสองไร่กับอีกประมาณเก้าสิบเก้าสิบตารางวา ก็ตีไปกลมเอ่อตีไปกลมๆสองไร่หนึ่งงานแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คุณอาเขาแบ่งขายด้วยนะครับ ผม คือเหมือนกับว่าถ้าบางบางคนหรือท่านใดอ่าไม่สะดวกที่จะซื้อเป็นแปลงใหญ่ทั้งสองไร่เนาะแต่อยากมีที่ติดน้ำแบบเนี้ยนะครับ ในที่วิวแบบเนี้ยติดน้ำนะครับเนาะก็แนะนำว่ามาจับจองแล้วนะครับ เพราะว่ามีมีแปลงนี้แปลงเดียวนะแล้วก็ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็จะเป็นมีแค่หนึ่งไร่นะครับเนาะหนึ่งไร่กับอ่าอีกอีกแปลงก็จะเป็นเก้าสิบเก้าตารางวานะครับแค่หนึ่งงานแหละ จริงๆมีแค่สามแปลงนะที่ของคุณอานะที่ติดน้ำครับเพราะแปลงริมสุดนั้นก็มีมีคนซื้อไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าแม่น้ำป่าสักนะครับ อ่า อันนี้เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดสะพานตลาดสะพานดำนะครับ ถ้าคนรู้จักเนาะถ้าคนสระบุรีก็จะรู้จัก อันนี้ตอนนี้ทางเทศกาลเขามี เอ้ยเทศบาลเขามีโครงการนะครับทำถนนเขาเรียกว่าเป็นโซนออกกำลังกาย ก็ทำมาตั้งแต่ตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นอ่าวัดแก่งขนุนนะครับ ตรงโน้นอะเริ่มทำตั้งแต่ตรงข้ามไอ้เขาอ่าตรงนั้นนะครับ ที่เป็นเหมือนมีปูนไอ้กันปูนดินสไลด์เห็นไหมครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ของวัดแก่งขนุน ซึ่งเป็นที่ของของคุณคุณป้าอะไรสักอย่างเนี่ยครับท่านถวายกับวัดนะครับ แล้วก็วัด แต่ว่าด้านหลังก็เชื่อมต่อกับทางวัดนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็เวลาพระมีปริวาสอะไรนะพระก็ท่านก็จะมาจำพรรษาอ่ามาพักที่นั่นนะครับ แล้วก็เป็นลานกิจกรรมทางสงฆ์เนาะอันนี้ก็จะเขาก็จะทำเป็นปูนนะครับทำกันสไลด์คันดินสไลด์เหมือนไอ้ตรงนั้นอ่ะเหมือนบ้านตรงนั้นนะครับนะตรงนั้นนะครับ อ่า ตรงนู้นอ่ะอ่านะครับเห็นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นทางปูนนะครับ แล้วก็สามารถเดินออกกำลังกายอะไรเงี้ย เป็นเหมือนลานพักผ่อนหย่อนใจของคนที่อยู่สระบุรีนะครับ ตรงเนี้ย อ่า อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะเลี้ยวแยก ถ้าไปทางขวาขวามือผมนะขวามือเนี่ยนะครับ ไปทางโน้นนะก็จะเป็นเอ่อแยก ถ้าเลี้ยวเป็นสามแยกไฟแดงใหม่เนาะถ้าเลี้ยวซ้ายก็เป็นโรงพยาบาลสระบุรี อ่า ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปทางวัดแก่งขนุน อ่าเผื่อใครเป็นเป็นคนสระบุรีแล้วก็อยากรู้เนาะอันนี้ก็เป็นแปลงที่ของคุณอานะครับสองไร่สองไร่หนึ่งงานแล้วกันนะครับ มันมันขาดนิดหน่อยอ่าแบ่งขายได้นะครับ ผมตารางวาละ เอ่อสามหมื่นบาทอ่าต่อรองได้นะครับอ่าต่อรองได้ต้องบอกก่อนต่อรองได้ราคานี้นะครับ ฮอตฮอตช่วงนี้นะครับ ต่อรองได้นะครับ คุณอาบอกมานะครับ อันนี้ก็คุณอาก็ปลูกประดู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ภาษีที่ดินนะครับ อ่ารัฐบาลก็เริ่มเก็บภาษีเยอะแล้วนะครับเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นแปลงสองไร่ก็ อยากให้ทุกคน อ่า มาตำอ่าเรียกอะไรนะ ฝะ อยากให้อยากให้มาดูก่อนดีกว่านะครับ ถ้าสนใจก็อยากให้มาดูก่อนนะครับ ยังไม่ต้อง เอ่อยังไม่ต้อง ถ้าชอบก็มาคุยราคากันนะครับเนาะเดี๋ยวพาเดี๋ยวนัดคุณอาให้นะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ